ฮัลโหล วันนี้เรา เตรียมส่งบานเฟี้ยมกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ บานเฟี้ยมไม้สักนะคะสักทองนะคะ สีสวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะ โอ้ สวยงามมากๆนะคะ
จับสิ จับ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 
อ่าโอเค ขึ้นไปได้สองแผงแล้วนะคะ
ยกเลยนะ ต้องแล้วก็หมุนเริ่มเลย
นะคะ
ยกไปเลยแล้วก็
สวยๆเลยนะคะ ไม้สักทองเก่านะคะเฟี้ยมไม้สักทองเก่าของเรานะคะ ทั้งหมดเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
เออทางไหนขึ้นเออตั้งตั้งคิ้วเลยนะเออตั้งแข้งล่างตั้งหน้า
อ่าเป็นไงคะสวยไหมคะสวยงามนะคะดู ดูความสูงนะคะนะคะ
ยกหลังเลยพี่อยู่ฝั่งนู้นไป
อ้าว
เอาไป ยากเลยวะ
ค่ะสวยๆกันเลยนะคะ ท่านใดต้องการ ทำบานเฟี้ยมจากไม้สักเก่านะคะ ก็ ติดต่อนิชามาได้นะคะ สำหรับบานเฟี้ยมสักทองนะคะ ไม้สักเก่าเป็นไม้ที่นิชารื้อมาจากบ้านเก่านะคะ เป็นไม้ที่ร้านของนิชาเองนะคะ คุณมั่นใจในความสวย แล้วห้ามเหยียบเป็นเด็ดขาดเลยนะห้ามเหยียบห้ามเหยียบ <laughs> ตายเลย ถ้าเหยียบอะ
มาแม็กมา
อ่านะคะต่อมามีอีกหนึ่งบานนะคะขึ้นไปแล้ว สามแล้วนะคะเป็นสี่แล้วนะคะ อ่าอันนี้เป็นสี่แล้วนะคะ สี่แล้วแล้วเราก็ขัดกันอีกนะคะ ขัดไปขึ้นไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ทั้งหมดสี่บานแล้วนะคะที่ขึ้นไปนะคะ อ่าอีกบานแล้วนะครับอีกบานแล้วนะคะ บานแต่ละบานแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแบบไหนนะคะ จะให้มีช่องหน้าต่างช่องอะไรนะคะนิชาทำได้หมดนะคะ นะคะช่างของเราทำได้ ทุกลายนะคะประกอบได้ทุกอย่างนะคะ ตามที่ท่านต้องการเลยนะคะสำหรับไม้นะคะไม้เก่าของเรานะ ที่ร้านมีทุกอย่างนะคะ นะคะ นะคะ ไม้จากที่ร้านเรานะคะ สวยๆกันเลยนะคะ อ่า มานะคะ
เออนี่แหละถูกต้องแล้วเนี่ยไปแล้วทางยางมาเลย
อ่านะคะ นะคะ อันนี้ก็ อ่า
ยก
เป็นประตูนะคะ ค่อนข้างจะกว้างหน่อยนะคะสำหรับประตูเนาะ ระวังระวังชน ระวังชนพี่ อ้าวนะคะ สวยๆเลยนะเห็นไหมคะ สีสวยงามจริงๆนะคะสำหรับ เฟี้ยมจากทำจากไม้สักเก่าของเรานะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวรอรอ รออีกรู้สึกว่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นหกบานนะคะ รออีกหกนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วหกทั้งหมดชุดนี้จะอยู่ที่สิบสองบานนะคะ สิบสองบานเลยนะคะ อันนี้ช่างของเรา ช่างของเราก็คือปัดกันกลางแดดเลยนะคะ <laughs> ทำงานกันกลางแดดกันเลยนะคะ พวกเราไม่กลัวแดดกันอยู่แล้วนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะสั่งบานเฟี้ยมนะคะ ไม่ว่าจะ จะทำพร้อมไม้หรือว่า เอาแต่ค่าแรงก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าท่านใด อ่า ต้องการแบบไหนนะคะนะ ถ้าท่านไม่มีไม้ก็ ทำพร้อมไม้ได้นะคะ ถ้าท่านมีไม้แล้วนิชาก็คิดแต่ค่าแรงนะคะ ก็ยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะสำหรับบานเฟี้ยมนะคะนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ